ย่าอะไรอย่างนี้เราก็ซัดมาหมดแล้วฮะโรคแต่ละโรคเนี่ยเราจัดการมาทั้งนั้นเลยเราสามารถที่จะจัดการได้ด้วยการสร้าง สร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงเพราะเรารู้ความลับอันนี้ในการสร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรง
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้ต่อถามทั้งสองท่านในฐานะคนป่วย สองท่านนะฮะ โรคความดันโลหิตสูงไปรักษากับคุณหมอแล้วเป็นยังไง
ก็
เดิมทีก่อนไปก่อนไปรักษาและหลังไปรักษาเป็นยังไง
ก่อนไปรักษาก็คือเวียนหัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ปวดหัวมึนงงตลอดเลย ทีนี้ก็ไปโรงพยาบาลก็หมอก็ให้ยามาทานเป็นประจำนะคะ
เป็นว่าเขาเป็นอะไรเราเป็นอะไรครับ
ความดันโลหิตสูงค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นี่ตัวบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วไม่เป็นอะไรนะฮะ
ไม่เป็นนะคะ
แล้วยังไงครับ ก็เลยจะมาก็เลยทานยาต่อเนื่อง
ก็เลยทานยาต่อเนื่องมาระยะติดต่อกันประมาณสี่ปีอะค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับตั้งตัดสินใจมา
มันก็ไม่หายอะค่ะมันก็คงเดิมอะมันก็อยู่ในระดับที่ต้องควบคุมอยู่ตลอด
สูง ครับ
นะคะ
แล้วยังไงครับ
ก็พอมาระยะหนึ่งก็ได้รู้จักกับ พี่สายชนนะคะ ก็ก็ชวนบอกเฮ้ยพี่นี่พรุ่งนี้หมอยังมันบรรยายที่สารธรรมไปไหม
ครับ
ก็มันเหมือน ไม่ไม่ได้ตอบว่าไม่ไปนะ เหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างมามาดลใจให้เราตอบว่าเออไป ลองดูสักสักครั้งหนึ่งเถอะ
แล้วเป็นยังไงฮะเขา
ก็คือไปเลยค่ะ
ไปทำอะไรฮะ
ก็ไป
เข้าหลักสูตร
เข้าหลักสูตรแค่วันเดียวนะคะ
เข้าแคมป์ วันเดียวเหรอฮะ
วันเดียวค่ะ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็คือทานอาหาร อ่าคือทานน้ำโคโลฟีนอันดับแรกก่อนเลยนะคะ
น้ำคลอโรฟิลอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะน้ำโคโลฟีน
ครับ
นะคะแล้วก็ทานอาหาร
ครับ
และ รสเย็น
รสเย็น
ค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ
ต้องไม่เผ็ด
ค่ะ
รสเย็นแปลว่าอะไรฮะ
ก็คือรสเย็นก็คือการที่เราเอาผักฤทธิ์เย็นนะคะ
ผักฤทธิ์เย็น
ค่ะผักฤทธิ์เย็นผักฤทธิ์ร้อน
ครับ คือจะต้องมีความรู้ด้วย
ต้องมีความรู้เกี่ยวกับผักด้วยนะคะ
ว่าผักแบบไหนให้ฤทธิ์เย็นไหนให้ฤทธิ์ร้อน
ค่ะ อันไหนเย็นอันไหนร้อนนะคะ
เอาไม่ใช่เย็นหมดเหมือนกันหมด
ไม่เหมือนนะคะ
บางประเภทเย็นบางประเภทร้อน เรากินเย็น
ค่ะ เราก็กินเย็น
แล้วเป็นยังไงครับ
เพราะทานอาหารที่เย็น มันรู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ
อันนี้ความรู้สึกทางกาย
ความรู้สึกทางกาย
ครับ
เหมือนเหมือนร่างกายของเราได้เหมือนเหมือนได้ติดสปริงหรืออะไรบางอย่างนะคะ
เย็น แล้ว
ทำให้เรารู้สึกว่าเออวันนี้ทำไมเราไม่ปวดหัวนะ
วันเดียวเลยเหรอฮะแล้วไม่ปวดหัวแล้ว
ค่ะวันเดียว ค่ะทำไมทำไมปวดหัวทำไมเราไม่เวียนหัวนะ วันนี้มาอยู่กับหมอทั้งวันอาการปวดหัวเวียนหัวเราก็ไม่ สายชนบอกว่าเออละยาได้นะเออก็ลองดูเพราะเราทานมาตั้งสองสามปีแล้วนะคะ
แล้วเป็นไงครับ
ก็ลองละดูว่าเอานั้นไม่ทานเลย ก็มันไม่เวียนหัวไม่อะไรเลย มันก็คือปกตินะคะ ก็
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะ
ความดันเหลือเท่าไหร่ครับ
ความดันปกติร้อยสิบห้า
แล้วฮะ
ค่ะ
จากสองร้อย
แปดสิบ
แปดสิบ
ค่ะ เหลือร้อยสิบห้าเจ็ด
โดยวิธีการเลือกกินอาหาร
เลือกกินอาหารค่ะ
ครับ
ตอนนั้นจำจำค่าล่างได้ไหมค่าล่างค่าล่าง
ค่าล่างเท่าไหร่ฮะ
ค่าล่างก็คือ แปดสิบค่ะ
แล้วก่อนตอนตอนป่วย
ก่อน
ค่ะตอนป่วย
ตอนป่วยตอนป่วยแปดสิบอยู่แล้วแล้วตอนตอนที่ ตอนที่ปกตินี่ล่ะก็เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าค่ะ
เอาแล้วเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแต่ว่าตัวบนลดลง
ตัวบนลดลงเยอะมาก
ลดลงค่ะ ค่ะ
เพราะปกติมันต้องไม่เกินปกติค่าความดันเฉลี่ยทั่วๆไปอยู่ที่ร้อยยี่สิบส่วนแปด
ครับ
ค่ะ
สิบโดยโดยทั่วๆไปจะอยู่ประมาณนี้โอ้โหนั่นมันสองร้อยแปดสิบเส้นเลือดในสมองแทบจะแตกตายเลยนั่นนะ
ใช่ ครับ แล้วมีโรคอื่นไหมครับนอกจากความดัน
ไขมันค่ะ
ไขมัน
ค่ะ
สูงด้วย
สูงด้วย
แล้วทำยังไงครับ
ก็คือทานอาหารที่เจนแล้วก็เราเวลาทำตอมกับข้าวเนี่ยค่ะไม่ใส่น้ำมันเลย
ไม่ใส่น้ำมันเลยแล้วทานยังไงครับ
นะคะ ค่ะ ก็คือการที่เรา
ใส่อะไร
ทำพิธีกรรมของทางหลักสูตรของเราคือการเราเอาข้าวโพดนะคะ
อ่า
เราสไลด์เม็ดออกซะก่อน
ครับ
แล้วเอาสังข้าวโพดมาต้มเป็นน้ำซุปนะคะ
ครับ
พอเสร็จแล้วเราก็เอาผัด ผักที่เจนของเราเนี่ยค่ะ ลงมาต้มหรือเรามาผัดหรือเรามาแกงก็แล้วแต่นะคะ โดยไม่มีน้ำมันเลยระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ ไขมันในเลือดมันก็ลดต่ำลงลดต่ำลงเพราะว่า
ใส่
คือ
ปรุงด้วยเกลือนิดหน่อยใช่ไหมใส่เกลือนิดหน่อย
นิดเดียวค่ะ
อืม
ก็คือลดอาหารลดเผ็ดลง
แล้วแล้วกลับมาทานเหมือนเดิมไหมหรือว่าหรือหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมเลย
มันไม่ละค่ะ เปลี่ยนพฤติกรรมการการทานอาหารเลยค่ะ
แล้วก็ไม่กลับมาเป็นโรคนี้อีกเลย
ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลย
ครับ
ไปโรงพยาบาลเช็คได้ตลอดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ สามปีที่ผ่านมานะคะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแม้แต่ครั้งเดียวเลย
ครับไม่เคยอีกเลย
ไม่เคยนอกจากหมอจะนัดหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งเพื่อเช็คร่างกาย
เดี๋ยวค่อยบอกว่าเราทำอะไรกันต่อเดี๋ยวถามคุณหมอด้วย
ครับ
มาทางนี้บ้างโรค เอส แอล อี เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจ เอส แอล อี คืออะไรเชิญฮะ
ก็เป็นชาวบ้านจะรู้จักในลักษณะโรคพุ่มพวงอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านจะรู้จักก็คือแพ้ภูมิคุ้มกันของตัวเองก็คือของเราเนี่ยร่างกายเราปกติแล้วภูมิคุ้มกันเราจะต้องทำลายเชื้อโรคหรืออะไรพวกนี้แต่ของเรามันจะทำลายเนื้อเยื่อของเราเอง
ครับ คือแพ้ภูมิตัวเอง ครับ
อ่าทำลายข้อทำลายข้อเข่าสะโพกหรือทำลายเนื้อเยื่อจุดอ่อนแอทำลายเนื้อเยื่อตาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำลายทุกจุดนะคะทำลายบางบาง ตามตามเนื้อเยื่อต่างๆอะค่ะบางคนก็ทำลายปอดบางคนก็ทำลายไปเรื่อยอะค่ะ
แล้วทำยังไงฮะ
ก็
ไปหาหมอมาแล้ว
ไปหาหมอมาแล้วก็เริ่มแบบว่าเหมือนเหมือนอาการมันทรุดลงเร็วอะค่ะ
มาถึงหมอแพทย์ปัจจุบัน
ใช่ก็คือตอนตอนที่ก่อนก่อนจะมาพบคุณหมอเนี่ยค่ะอาการมันทรุดลงเร็วก็คือไปหาหมอแล้วก็ต้องกินยาใช่ไหมคะเพราะมันเป็นโรคทุกข์ทรมานก็จะต้องกินอ่าเพนิซิลลินเป็นยาสเตียรอยด์อะค่ะ
ครับ ครับ
กินวันละสิบสองเม็ด
ซึ่งก็ต้องมีผลข้างเคียง
ซึ่ง แน่นอนก็คืออาการทุเลาปวดทุเลาลงแต่มัน
ครับ
มันจะมีปัญหากับไตอะค่ะ
ครับ
ก็เริ่มได้ไตมาก็เริ่มคุณหมอก็เออค่าไตไม่ดีแล้วก็ต้องคือไตเริ่มมีปัญหา แล้วก็อาการปวดก็ไปหาหมอโรคกระดูกก็ กินยาเรื่องโรคกระดูกเรื่องเส้นเรื่องอะไรก็ตับก็จะมีปัญหาตามมา
อืม
ก็เหมือนเหมือนเราเหมือนทุกข์ทรมานเป็นโรคร้าย เป็นโรคที่ รักษาไม่หาย
ครับ
ก็มีความทุกข์อย่างแรง
แล้วทำยังไง
ก็หิ้วกระเป๋าไปเหมือนคนหมดอะไรตายอยากไปเข้าค่าย
รู้จักหมอเขียวได้ไง
ก็พี่สาวเป็นญาติธรรมค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยแนะนำไป ก็พอกลับจาก เจ็ดวัน นั้นอะไรเงี้ย
ทำอะไรบ้างครับเจ็ดวันเหมือนกันไหมฮะ
ก็ คล้ายๆกันเก้าข้อค่ะ
เก้าข้อที่ที่คุณหมอบอกเก้าข้อเนี่ย
ทำเก้าข้อที่คุณหมอบอก
แก้แก้ที่ต้นเหตุเก้าข้อเราเรายังไม่ได้บอกวิธีแก้
โหต้อง ว่ายังไม่บอกยังไม่บอกว่า
ค่ะค่ะ
เรายังไม่ได้บอกวิธีแก้
เยอะ
แก้
แต่ว่าเปลี่ยน
เขาเขาบอกแค่บางข้อเท่านั้นที่บอกบอกไปเขายังไม่
แค่บางข้อยังไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
ได้บอกทั้งหมด
เก้าข้อคืออะไรลงรายละเอียดดูดูจะใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ ยาเก้าเม็ดอะ
ครับ
เอาเป็นว่าทำนานเท่าไหร่
ค่ะ อ่าประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
และผลคือ
ผลก็คือหิ้วกระเป๋ากลับมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นสิว <laughs> กลับมาด้วยคนละคนละ feel ตอนหิ้วกระเป๋าขึ้นรถไปเข้าค่ายนี่มันมันทุกข์ใจมันมันเหมือน มันเหมือนชีวิตมันหมดอะไรตายอยากอ่ะมันมันเศร้าอ่ะมันเศร้ามันเหมือนกับเออเราไม่มีทางเลือกแล้วหมอหมอก็คงรักษาเราไม่ได้แล้วถึงได้แบบว่าบอกให้เราเออก็วิธีที่ดีที่สุดคือธรรมชาติบำบัดเพราะตัวเองไปรักษาแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ค่ายามันก็แพง
ครับ ใช่
เพราะมันเป็นโรคเจ็บปวดไงคะก็เลย
ครับ
มีเท่าไหร่หรือยาอะไรที่ดีอย่างเงี้ยที่จะบรรเทาอาการเจ็บปวดหรือใครว่ามีอะไรดีเราก็ใช้หมด
แล้วอาการเป็นไงนอกจากสิวขึ้นแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นไหมดีขึ้นไหมครับทางร่างกาย
ค่ะ
เอส เอส แอล อี ที่ว่านี่
ก็
ความจริงไม่ใช่สิวขึ้นนะเขาก่อนคือก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าเขาทุกข์มากเขาเป็นโรคร้ายขนาดปางตายแต่พอไปเข้าค่ายเสร็จเขารู้สึกว่าโรคนี้แค่สิว
อ่า
ใช่
โรคนี้
อ๋อ
รู้สึก
แค่มัน
หมายถึงว่า
เหมือนเหมือนเราคิดว่าเราเป็นสิว
มันเล็กมากมันมันก็แค่เป็นสิว
เราก็
อ๋อ
อะไรเงี้ย
หิ้วกระเป๋ากลับบ้านด้วยความสุขใจ
กระจอกมาก
แล้วแล้วความเจ็บปวดอะไรร่างร่างกายของเรา
คือ มันมันคนละเรื่องเลยตอนแรกไปแบบมัน
มันมันมันหายไปหรือมันยังดำรงอยู่หรือมันเป็นอะไร
มันเบามันสามารถเราสู้ได้เราโอ๊ยมันเหมือนเราเป็นสิวอะก็คือมันก็
เรื่องเล็กๆผมก็นึกว่าเป็นสิวจริงๆผมบอก
ใช่เรื่องเล็กอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ค่ะก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนไปเนี่ยเราเหมือนคนเป็นโรคร้ายเอ่อที่เราไปเราทุกข์ทรมานนั่งรถไฟไปไกลไปเข้าค่ายตั้งจังหวัดตรัง นอนล้างร้องไห้ไปด้วยนอนร้องไห้ไปรู้สึกชีวิตมันมันทุกข์อะค่ะมันทุกข์
แล้วยังเจ็บไหมอาการทางกายเหมือนเดิมไหม
อาการทางกายเบาลงเยอะแล้วก็ใช่เพราะว่าตอนตอนที่ไปเข้าค่ายใหม่ๆวันแรกๆเงี้ยคือนอนไม่ได้เลยก็จะร้อง
เบาลงเยอะ
จะร้องแบบโอยโอยนอนนอนอดโอยอะค่ะ
ครับ
แต่พอ
ปวดปวดตามข้อใช่ไหมปวดตามข้อตามร่างกายอย่างรุนแรง
ใช่ค่ะมันจะปวดนอนไม่ได้ปวดตามข้อตามอะไร
ครับ
คือเดินอะไรก็ปวดอย่างเงี้ยเดินไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย
ครับถามคุณนิตยาบ้างตอนนี้มีคนป่วย พอได้ข่าวอย่างนี้มาคนนั้นก็ดีขึ้นคนนี้ก็ดีขึ้น มาที่ ศูนย์ โรงพยาบาลน่าเจริญมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ก็มีมีสมัครคือที่เราจะเป็นศูนย์ประสานงานสำหรับรับสมัครทั่วประเทศคือเป็นศูนย์ประสานของค่ายอะค่ะ
ครับ ครับ
ทุกคนที่มีปัญหาก็จะมีทั้งที่ทราบข่าวนิดหน่อยทราบข่าวนิดเดียวที่จะมาขอข้อมูลทั้งโทรมาสมัครนะคะแต่แต่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็จะประมาณ สามสี่ร้อยท่าน ที่ประสานมา
ตอนนี้กี่รุ่นแล้วครับ
อ๋อเราจัดทุกเดือนค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ
สามปีแล้ว
เราจัดทุกเดือนเราจัดมาตั้งตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์แล้วทุกเดือน
จะทุกเดือน
เดือนละสามร้อยกว่าคน
ครับ
ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้
แต่ละบางเดือนมีสูงสุด
บางเดือนจัดสองครั้งก็มี
มีสูงสุดห้าร้อยเจ็ดสิบท่าน
โอ้
ในรุ่นเดียวอะค่ะ
ครับ
ที่ที่รองที่รองรับซึ่งสถานที่เราก็รองรับกันได้อย่างพอเพียง
ครับ
<laughs> แบบพอเพียง
แล้ว เห็นไหมครับว่าเขาดีขึ้นกันจริงๆไหมเป็นยังไงบ้าง
ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญเรามีเรามีหน่วยตรวจสุขภาพ
มีสถิติไหมฮะ
ที่เราไปตรวจสุขภาพให้ด้วยนะคะอย่างสถิติของเรื่องความดันโลหิตสูงหรือไขมันในเลือดสูงหรือค่าตับที่ผิดปกตินี้ก็คือเรามีหน่วยตรวจสุขภาพไปให้บริการในวันแรกที่มาเข้าค่าย
ครับ ครับ
แล้วก็วันวันที่สองค่ะเพราะวันแรกเขายังไม่ได้เตรียมตัววันที่สองแล้วก็ก่อนกลับก็คือวันที่หกของค่ายจะมีการตรวจโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์โดยห้องห้องตรวจปฏิบัติการของโรงพยาบาลของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เป็นเชิงสถิติที่จากการตรวจเลือดหรือ
ครับ ห้องแลบจริงๆครับ มันเห็นผลแน่ๆครับ
เห็นผลชัดเจนแล้วเราก็เก็บข้อมูลที่ในวิทยานิพนธ์ก็เป็นข้อมูลทาง จากห้องแลบ นะคะที่เป็นตัวเลขของ
ครับ
แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ไม่ใช่ตัวเลขแต่คือความรู้สึกของผู้ป่วย ซึ่งความรู้สึกของผู้ป่วยจริงๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบสี่
ใช่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะเราประเมินก่อนและหลังเข้าค่ายอยู่แล้วก็จะได้เรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นความสบายตัวขึ้นสบายเบากายมีกำลังซึ่งเป็นตัวประเมินผลของเราอะค่ะ
ครับ
ผู้ป่วยจะให้ข้อมูลนี้กับเราที่เราเก็บเป็นข้อมูลคือเก็บเชิงวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงสารอะดรีนาลีน
ครับ
ในความเครียด
อืม
แล้วก็ก่อให้เกิดทุกข์แล้วก็ทำให้เกิด เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ทั้งที่เซลล์เก่าก็ถูกบีบเค้นก็เกิดโรคเรียกว่าเซลล์ทำงานไม่ปกติ
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้จะตรงกันข้ามกับสารเอนโดรฟินไหมครับ
ใช่ตรงกันข้ามกับสารเอนโดรฟิน
ก็คือว่าถ้าเรามีความสุข มันก็จะตรงกันข้ามกันเลย
เอนโดรฟินจะหลั่ง
ตรงกันข้ามเลยถ้ามีความสุขวงการแพทย์ก็พบว่ามีสารเอนโดรฟิน
มันก็จะคลาย
เอนโดรฟินหลั่ง
ใช่หลั่งออกมาจากต่อมพิทูอิตารีแล้วทำให้เซลล์ทุกเซลล์คลายตัว
คลายตัวพอคลายตัวก็
คลายตัว เลือดลมไหลเวียนสะดวกเซลล์แข็งแรงทันที
จะหายเลย
ทันทีเลย
งั้นถ้าเราเริ่มต้นจาก จิตของเราก่อนเนี่ยมันก็จะแก้ได้หลายโรคใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเก้าประเด็นที่คุณหมอฝากไว้ฟังอยู่แล้วชั่วโมงครึ่งอาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับครับ